เข้า Live แล้วค่ะ
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา Live กันนะคะกับน้องเนยนะคะสาวสวยของเรา
สวัสดีค่ะ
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 ซึ่งน้องเนยนี่ก็ปัญหาผิวหน้าเนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าเป็นมานานมากแล้วนะคะน้องเนยช่วยบอกพี่หมอได้ไหมคะว่าวันนี้ปัญหาที่น้องเนยมาพบพี่หมอแบบเร่งด่วนเลยอ่ะแบบไม่ได้นัดกันวันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะก็ช่วงนี้ทำงานหนักแล้วก็นอนดึกพักผ่อนน้อยมากค่ะก็รู้สึกว่าแต่งหน้าเท่าไหร่เครื่องสำอางก็ไม่ติดหน้าแล้วก็รูขุมขนนะคะมันไม่เนียนเลยอยากให้รูขุมขนเนียนแล้วก็อยากให้หน้าอิ่มฟูวาวเป็นสาวเกาหลีเลยแต่ทาครีมกี่ตัวใครบอกว่าตัวไหนดีก็ซื้อมาลองแต่มันไม่หายอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ไหมคะอืม
แล้วก็วันนี้พี่หมอแนะนำเป็นยังไงดีคะขอแบบเดินออกจากคลินิก้
ได
แล้ววาวฟู
วาวฟูเลยใช่ไหมเดี๋ยว
วาวฟูเลย
พี่หมอขอตรวจดูนิดนึงโอ้โหเห็นชัดเลยตอนนี้คือหนึ่งรูขุมขนกว้างมากอันที่สองคือเหมือนกับมีความแบบว่ามีรอยแบบว่าผิวหน้าไม่สม่ำเสมอนะคะไม่กระจ่างใสนะคะอันที่สามก็คือแห้งด้วยมันดูผิวจะแห้งนิดนึง
ค่ะ ใช่ผิวแห้งมากค่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนมีแบบความฉ่ำวาวจะน้อยลงเนาะจริงๆแล้วตัวตอบโจทย์ตอนนี้นะที่แบบ number one เลยนะคะที่ว่าตอนนี้สาวๆทั้งแบบทั้งเมืองไทยเลยแล้วก็ที่เกาหลีนิยมมากนะคะเป็นตัวอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่เลยค่ะ
อื ม
ฟิลเลอร์ตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นฟิลเลอร์ skin booster ค่ะที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะมันช่วยยังไงเอ่ยมันช่วยให้ผิวน้องเนยเนี่ยฉ่ำวาวเพราะว่ามันจะมีสารสกัดที่เป็น signature มันคือกลีเซอรอลนะคะตัวกลีเซอรอลนี้นะคะมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยขาวฉ่ำกระจ่างใสแล้วก็อุ้มน้ำ
อืม
แล้วข้อดีคือตัวนี้เราไม่ต้องทำบ่อยค่ะเราจะทำมันแค่ปีละครั้ง
โอ้ดีมากเหมาะกับคนเวลาน้อย
ใช่แล้วก็เวลาพี่หมอนัดน้องเนยน้องเนยจะไม่ค่อยมาเนาะก็คือเราก็นัดกันเหมือนปีละครั้งไปก็ได้นะแต่จริงๆอ่ะถ้าถ้าทำงานหนักหรือพักผ่อนน้อยหรือว่าแบบแบบรู้สึกผิวมันเริ่มแห้งแล้วจริงๆขอหกเดือนขึ้นไปนะคะสามารถมาให้ดูแลเพิ่มเติมได้
ใช่ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้เราจะใช้สองกล่องเลยในการดูแลผิวทั้งสองข้างข้างละหนึ่งกล่องนะคะ
โอเคค่ะก็คือหนึ่งกล่องหนึ่งซีซีใช่ไหมคะ
ใช่หนึ่ง ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าน้องเนยแบบรู้สึกว่าอุ้ยมันชอบแบบว้าวผิวดีเด็กลงหน้าแบบดูแบบแต่งหน้าแล้วตอบโจทย์เลยว่าหน้าเนียนก็มาให้พี่หมอเช็คผิวสักทุกหกเดือนนะคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดีไซน์หน้ากันก่อนนะคะว่าเราจะฉีดบริเวณไหนกันบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับคุณเนย
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะเดี๋ยวน่าจะเงาเป็นสาวเก่าแล้ว
เออ
แล้วมันเจ็บไหมคะคุณหมออันเนี้ยหรือมันก็เจ็บทั่วๆไป
ไม่เจ็บเลยค่ะตัวนี้มียาชานะคะไม่เจ็บเลยค่ะ
อื ม
เดี๋ยวเรามาแกะโชว์กันเลยเนาะ
ได้ค่ะ
นี่ของแท้ทุกตัวนะคะที่ Vv Life Clinic นะเดี๋ยวให้กล่องกลับบ้านไปด้วยเลยนะคะก่อนอื่นต้องมาเช็คเลขอย.ก่อนนะคะ ตัวนี้นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็จะมีตัว
อ่ะ
นี้ให้สแกนใช่ เพื่อว่าเป็นของจริงหรือของปลอม แล้วก็เราต้องมาดู lot number ด้วยนะคะ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ นะคะ หมดอายุปีสองสี่นะคะสอง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง ค่ะ เห็นไหมคะ
ค่ะอันนี้ตรงกันเลย
ตรงไหมเอ่ย lot number แล้วก็ตัววันที่หมดอายุนะคะ เสร็จแล้วข้อดีคือเราพอเราแกะให้คนไข้ดูนะคะ ตัวนี้ ตัว syringe นะคะเนยเห็นไหมจะออกเป็นสีด้วย
อ่าตรงกับสีกล่อง
เขียว turquoise ใช่ค่ะ ต้องตรงกัน แล้วก็มันจะมีตัวนี้ด้วยค่ะ สติกเกอร์นะ ที่พี่หมอบอกเมื่อกี้ อันนี้พี่หมอก็จะติดไว้ใน โอ พี ดี การน้องเนยนะคะ
ค่ะ
น้องเนยก็สามารถมาเช็คประวัติกับที่ วี วี Life ได้ว่ามาทำเมื่อไหร่ฉีดไปแล้วเป็นยังไงนะคะ โอเค อันนี้คือหนึ่งซีซีนะคะ ที่คนไข้แบบว่าต้องการเลยบำรุงผิว
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ถามว่าคนไข้จะเริ่มต้นที่หนึ่งซีซีก็ได้ค่ะ แต่ว่าปัญหาของคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องเข้าให้คุณหมอวิเคราะห์นะ
ค่ะ
จ้า
ปังมาก
ปังมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวันซีซีที่หนึ่งเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้คุณเนยต้องกี่ซีซีครับคุณหมอ
วันนี้สองเลยค่ะ
ฟัง
ปังไม่เงาไม่กลับ
ฝากแฮชแท็กหน้ากระจกคุณหมอซีด้วยนะคะ
พี่พิมพ์ค่ะ มันมีเข็มสามสอง จี ข้างในอะค่ะ ไม่ค่ะ อยู่ข้างในพี่จันเก็บไว้ให้ ใช่ เดี๋ยวหมอดีไซน์หน้าให้ก่อนนะ
ได้ค่ะ
ที่ประมาณสามสี่อันเลยนะคะ
ผิวกระจกคุณหมอซีซีแล้วก็มีแฮชแท็กอะไรนะคะ
หน้าเงาฉ่ำด้วยหรือเปล่า
หน้ากระจกยกกระชับคุณหมอซี
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณหมอดีไซน์ผิวหน้าให้น้องเนยก่อน วันนี้เราจะเน้นหน้ากระจกนะคะ ตัวนี้นะคะ ยิ่งทำก็เหมือนเป็นตัวบำรุงผิวระดับเข้มข้นนะคะ intensive เลย จะลงล้ำลึกนะคะ ไปถึงชั้นหนังแท้นะคะ การฉีดคือเราจะฉีดให้ผิวนะคะ อิ่มฟูนะคะ แล้วเราจะฉีดชั้นลึกนิดนึง แล้วเนยกลับไปก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนมีเหมือนมีตัวอุ้มน้ำอยู่ใต้ผิวนะคะ นี่ พี่หมอดีไซน์ให้ไว้ทั้งสองข้างเลยนะ จะได้สวยๆ ทำต่อเนื่องเลย ตัวนี้ก็ที่พี่หมอบอกไม่ต้องบ่อยขนาดแบบว่าต้องมาหาบ่อย ว่าน้องเนยก็ต้องบินอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็แนะนำเป็นแบบ หกเดือนมาเช็คหน้าทีก็ได้ค่ะ ผิวก็จะ ใสขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้ก็คือเป็นของที่แบบว่าผู้หญิงสาวไทยรอกันมานานมาก เพราะว่า มันเป็นตัวที่อยู่ได้นานนะคะ แล้วก็อุ้มน้ำ แล้วก็ข้อดีคือมีคริสตัลมันจะเหมือนทำให้ผิวเราเด็กลงนะคะ ดูมีความฟู ขึ้นชัดเจน ตอนนี้คุณหมอดีไซน์ให้เสร็จแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วยเอา cotton bud ซับเวลาคุณหมอฉีด ได้เลยก็ได้
อืม
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะด้านซ้ายนะคะเดี๋ยวเราเลยหันฝั่งนี้นิดนึงให้หมออย่างเยี่ยมเลยค่ะ ตัวนี้มียาชาผสมนะคะจะไม่เจ็บเลย เห็นไหมคะนี่คือคุณหมอจะแก้ไขปัญหาตอนที่น้องเนยมีปัญหาคือรู้สึกว่าผิวแห้งนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่หมอเริ่มเลยนะ
ค่ะ
สาม เป็นไงบ้างคะฟิลตอนนี้
จี๊ดจี๊ดนิดๆแต่ว่า ไม่ได้แบบทรมานนะคะ
ค่ะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
วันนี้ค่อนข้างแบบว่าชอบกันมากนะคะเพราะว่าผิวมันจะเด็กอิ่มฟูนะคะ แล้วก็เหมือนกับเราได้สารอาหารบำรุงผิวแบบเข้มข้นนะคะ intensive เลย ทำไปก็จะเริ่มรู้สึกว่าผิวแบบ เนียนขึ้นฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะกระชับผิวยกกระชับด้วยนะ นี่พี่หมอก็กะจิ้มเองเหมือนกันนะคะเนี่ย คันไม้คันมือเห็นแล้วแบบโอ้โหถ้ามันหน้าเงาขนาดนี้ ยังทนได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
ค่ะ คนไข้บอกว่าไม่เจ็บเลยนะเซลก็จะชอบมากเพราะว่ามันเหมือนกับทำไปแล้วก็จะผิวแบบเด็กลง
คุณหมอคะมีคำถามนะคะ
ค่ะ จ้า
ตัวนี้อยู่ได้นานไหมคะ
ก็เก้าถึงสิบสองเดือนเลยค่ะ ตัวนี้คือเหมือนเป็นงานที่อยู่ค่อนข้างนานที่สุดแล้วค่ะ ที่เป็น skin booster ในเมืองไทยนะคะตอนนี้ที่ทำแล้วแบบมันเห็นผลลัพธ์อยู่นานมากแล้วก็ผิวดีด้วย ตื้อๆนิดนึงนะ ค่ะน้องเนยหน้าตรงได้เลยนะคะตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้จะพี่หมอเป็นเทคนิคยกกระชับด้วยนะจะแบบมันผิวเด็กเลย คนไข้ก็จะมีกังวลร่องแก้มด้วยนะคะก็จะแบบเหมือนเติมเต็มร่องแก้มให้ด้วย อันนี้จะเป็นเทคนิคทำให้เหมือนหน้ายกด้วยนะคะ ทำแล้วเหมือนแบบฉ่ำฟูขึ้นมาเลยค่ะ เห็นชัดเลย โอเค หมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่หมอเช็ดให้นะคะ
มันโอเคอยู่นะมันมันแบบมันไม่เจ็บฉีดสิวเจ็บกว่าเยอะ
ใช่ไหมคะ น้องเนยมาเคยมากดสิวฉีดสิวอะเนาะ
ใช่ค่ะ ฉีดสิวเจ็บกว่าเยอะค่ะ
นี่ซีซีแรกเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูผิวน้องกันเลยนะคะ ดูความเงาสิคะ เลิศมาก ซ้ำเลือดให้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลย ตึงไหมคะ ชาชาใช่ไหมมันมียาชา
นิดนิดยิบยิบตึงตึง
ได้ค่ะเดี๋ยวน้องเนยหน้าตรงให้พี่หมอดูนะคะ โอ้ ดูแก้มสองข้าง แล้วก็หน้ายกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูกระจกกันนะคะ ตัวนี้เป็นเทคนิค lifting ให้ด้วยนะ ก็ร่องแก้มที่น้องเนยชอบมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ก็คือความยกอะค่ะ
เออ
ตรงเนี้ยมันจะยกขึ้นเลย
ฟูขึ้นเลยทันที
ใช่ แล้วก็มันอาจจะมีนี่ขึ้นขึ้นนิดหน่อยค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวจะค่อยเนียน
อืม
แล้วก็ไม่ช้ำจริงๆเนยออกงานได้เลยเหมือนกันนะ
อืม อันนี้คือฟูเลยแบบจริงไม่เวอร์
ใช่ แล้วดูเหมือนเราไม่ได้เติมฟิลเลอร์เยอะเป็นหน้า
ใช่
look natural อะค่ะ
เนี่ยมันขึ้นเลยอะค่ะ
แล้วดูหน้ายกไหมเดี๋ยวดูองศาหน้ากัน เนี่ยหน้าตรงเห็นไหม ตัว cheek ตรงเนี้ย เหมือนตรงเนี้ยมัน
ขึ้นกว่าข้างนี้
ใช่ แล้วดูใต้ตามันจะตรงเนี้ยดูฟูขึ้น แต่ข้างนี้ดูเหมือนหน้าเหนื่อยๆอยู่
ใช่เออนางเลิศ
ค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะซีซีที่สองกันต่อนะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไม่มีรอยไม่มีแผลอะไรเลีย
ไม่ม เพราะของใครล่ะ ฝีมือใครล่ะคะ
หมอมือเบามาก
ใช่ <laughs> สวยเลยเห็นไหม ดูสิ
ก็คือใครมีงานต่อก็คือแต่งหน้าแล้วก็ออกงานต่อได้เลยเพราะว่าเขาไม่มีรอยเลย
โห ใช่ใช่แต่งหน้าเลย ความเจ็บก็คือระดับ ถ้าเต็มสิบน้องเนยให้กี่คะแนน
สองละกันสองนี่ก็
ใช่ไหมอ่าแล้วเนี่ยบวมแดงช้ำไหมล่ะ
ถือว่า ไม่มีเลย
อืม
เออเลิศ
ยิ้มยิ้มสุดเลยยิ้มสุด
ตัวนี้เลิศจริง
อ่า เห็นไหมเงาด้วย ฉ่ำขึ้นมาทันที
มีคนบอกว่าให้เอากระจกลงหน่อยอยากเห็นครับ
จริงค่ะ
ติดใจไง คือเอาเอาลงไม่ได้เพราะเห็นหน้าเต็มแล้วหน้าเด็กลงเยอะ
มันเห็นผลเลยจริงๆมันขาวอมชมพูแล้วมันก็ยกขึ้นไปจากข้างนี้ค่ะ
ใช่ ถูก
แล้วที่ชอบสุดคือไม่ทิ้งรอยเลยเนี่ยไม่ช้ำคือที่พยายามส่องคือส่องรอยเข็มแต่ว่ามองไม่เห็นหาไม่เจอ
อืม ใช่ไหม เลิศได้ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูซีซีที่สองกันนะคะ
ได้ค่ะ
ที่เราก็จะแกะโชว์หมดนะคะ จะไม่มียามาวางกองนะคะ จะให้ดูกันสดๆเหมือนเดิมเลย ใช่ เพราะว่าเราจะเน้นของจริงผ่านอย.แล้วก็เช็คกับบริษัทได้นะคะ ว่าที่วิไลเรามีจำนวนคนไข้ฉีดค่อนข้างเยอะนะคะ ยาก็เลยจะใช้ปริมาณมากหน่อย แล้วก็ของแท้ทุกตัว เหมือนเดิมเลยค่ะใช่น้องเนยเช็คได้เลยค่ะหมดอายุก็คือปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ
เหมือนเดิมเลขตรง สองสี่ค่ะ
เพิ่งผลิตตอนพฤษภาปีที่แล้วนะ พฤศจิกานะคะ ได้ ตัวนี้อ่าความสวยเห็นไหมคะ
สีก็ตรงกัน
เธอคอยมาเลย เพิ่มแบบว่าให้ผิวกระจ่างใสสว่างตลอดเวลา ต้องเช็คด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นของปลอมก็ได้ เพราะว่าถ้าของปลอมไม่สามารถ copy syringe ได้นะคะ อันนี้คุณหมอแนะนำคนไข้ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงมาก แล้วก็จะมีสติกเกอร์แปะไว้นะคะ อันนี้จะเป็นซีซีที่สองกันเลยนะจ้า
ค่ะ เริ่มเลย
พร้อมหรือยังแม่
พร้อมมากค่ะ
ท
ฉ่ำจริงอ่ะงงมาก
หน้าเด็กไม่ไหวตอนนี้คือทาแป้งติดหน้าแน่นอน
หน้าเด็กไม่ไหว ก็ไม่ต้องเสียเงินใช้ครีมแล้วก็ได้ค่ะตอนเนี้ย
ปกติครีมกระปุกละกี่หมื่นคะ
หลายมหาศาลอันนี้ดีกว่าเลิศ
ใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าตารางเตรียมพร้อมไว้แล้ว เพื่อ รองรับความชุ่มฉ่ำของผิวให้หน้าโกลฉ่ำวาวยกกระชับด้วย ผิวจะดูตึงฟูแน่นแล้วก็หน้ายกด้วยนะคะ ตัวนี้คือทุกคนมานี่คือต้องขอเลยอะค่ะหนึ่งอย่าง ต้องมีในผิวของเราทุกคน ถ้าไม่มีคือเอาแล้วตอนนี้ตัวนี้ หมอเริ่มเลยนะจ้า
ค่ะ
ตัวนี้มันจะมียาชาผสมนะคะ จะหน่วงๆนิดเดียวตอนที่เข้านะคะ พี่เก่งมาก
ำมีคำถามค่ะ
จ้า
คุณปลาถามว่าต้องทำบ่อยไหมคะ
ก็แนะนำจริงๆไม่ต้องนานกว่าหกเดือนขึ้นไปอะค่ะ ตามอายุด้วยค่ะ ถ้าคุณหมอแนะนำคือถ้าอายุสี่สิบขึ้นไปอะค่ะ แนะนำหกเดือนอัพได้นะคะ ฉีดทีเดียวไม่ไม่ได้บ่อย แต่ว่าถ้าต่ำกว่าสามสิบ สี่สิบปีลงมาค่ะ แนะนำแค่ปีละครั้งก็ได้ แล้วก็อยู่ที่การใช้แบบว่าใช้ผิวหน้าด้วยปกติส่วนใหญ่ส่วนใหญ่น้องๆที่แบบแต่งหน้าบ่อยอะค่ะ พักผ่อนน้อยหรือว่า ต้องแบบเอ่อพักผ่อนแบบไม่ค่อยได้แบบล้างหน้าเหมือนกับว่าล้างแต่แบบการดูแลมันน้อยที่ต้องมานั่งทาครีมเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้คือมันตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่า แต่งหน้าล้างหน้านี่คือผิวสดนี่คือเอาอยู่หมดเลยค่ะ ผิวจะดูจูจะดูค่อนข้างแบบว่าเด็กลงมากใช่ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าชอบอะแล้วรู้สึกว่าผิววาวอะค่ะ จริงๆพี่หมอแนะนำ follow up ได้ทุกคนเลยนะคะหกเดือนที แต่ว่าจำนวนซีซีอาจจะแค่ทำแค่หนึ่งซีซีก็ได้ค่ะ เนยก็จะนิ่งมากนี่พี่หมอจะช่วยเรื่องแบบร่องแก้มอะไรให้ด้วยนะคะ ก็จะแบบเด็กลง เพราะเด็กๆก็จะเน้นแบบว่ากังวลกันมากเรื่องร่องแก้มแบบลึกอะไรเงี้ย โอเค หมอซับให้นิดนึงนะคะ
มีคนถามว่าฉีดได้บริเวณไหนบ้างครับ
ตรงบริเวณส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเน้นหน้าแก้มนะคะ ร่องแก้มนะ แล้วก็บริเวณที่แบบผิวรูขุมขนกว้างนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างอุ้มน้ำนานนะคะ ต้องฉีดบริเวณที่เรามีเนื้อเยื่อค่อนข้างแบบว่า อ่าเยอะนิดนึง ถ้าเรามาฉีดพวกหน้าผากหรือว่า คางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเหมือนแบบอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์แรกจะจะคลำได้เหมือนเป็นแบบก้อนๆใต้ผิวอะค่ะ แต่ว่าถ้าตัวนี้มันจะมีจริงๆใต้ผิว แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นจากภายนอกนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวเช็คให้ เป็นไงบ้างคะข้างนี้พอได้อยู่นะคะ
ได้อยู่ค่ะ
อันนี้คือมียาชาเนาะไปเข็ม
ตอนแรกเตรียมว่าน้ำตาไหลแน่ แต่ว่าไม่ไหลเลย ไม่ซึมด้วย
หน่วงหน่วงไหมคะข้างในผิว
นิดๆค่ะ
มันมียาชาค่ะลูกตัวนี้ ผิวชมพูมากตอนเนี้ย คือหมอบอกเลยว่ารอตัวนี้มานานหลายปีแล้วค่ะ ถ้าได้ตัวนี้นี่คือน้องเนยแบบว่าเห็นเลยว่าแบบผิวแบบอุ้ยทำไมผิวฉันดีขึ้นขนาดนี้อะไรเงี้ย คือถ้าได้ตัวนี้ตั้งนานก็คือผิวเด็กไปแล้วอะทุกคนคนไทยทุกคนก็คือรอไงหญิงไทยสาวไทยทุกคน
อืม
เพราะว่าหนูแบบนานๆมาทีใช่ไหมคะตัว skin booster ที่แบบ ฉีดรายสัปดาห์รายเดือนจะเอาไม่อยู่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น skin booster รายปีเลยนะคะ ผิวเงาฉ่ำแล้วหนึ่งอะไรเงี้ย นี่พี่หมอลองตัวนี้ ได้ค่ะลองหน้าตรงให้หมอดูนิดนะคะ โอเคค่ะโอ้โหวาวมาก เดี๋ยวลองเอากระจกส่องดูได้เลยนะใกล้เสร็จละ เป็นไงบ้าง รอยนิดนึง
ใส่อมชมพู
ใช่ เงาไหมคะ
เงาสุดๆ มันชิลมากเลยนะคะ ตัวเนี้ยตอนฉีดอ่ะ
อืม เห็นไหมต่างกับเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้มาเหมือนอ่อนล้า
อืม เมื่อกี้เหนื่อยอะดูเหนื่อย
น่ายิ้มสวยๆสิคะเห็นไหมคะว้าวมากเลยค่ะ สวยมาก
เด็ก เออทำไมมันถึงแบบดูทำให้เราดูเด็กอะคะคุณหมอ
ก็จริงๆมันเป็นไปอุ้มน้ำใต้ผิวเลยลูกแล้วก็ตัวนี้มันมันเป็นตัวแบบกลีเซอรอลอะค่ะพอพอเราฉีดแล้วมันจะดูผิวแบบกระจ่างใส เหมือนแบบผิวเงากระจกอะค่ะใช่
เนี่ยตอนตอนนี้ไม่ต้องแต่งหน้าแล้ว โชว์ผิวได้
ใช่ไหมคะจริงๆไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็ได้ค่ะน้องเนยก็แค่แบบทา
อืม
cushion เฉยๆเห็นไหมคะ ความว้าวเลยนี่พอสักพักนึงนี่กระจกกว่าเดิมอีกนะคะนี่คือน้องเนยผิวกระจกนะคะตอนนี้ ใช่ไหม
ผิวกระจก
ดูดิ คนละแบบ
คือเขามีความอมชมพูอ่ะอืม
มีเห็นไหมรูขุมขนนิดนึงอันนี้คือสักพักเราฉีดไปได้แล้วเนาะ ว่านี่ยังรอแป๊บนึงรออีกเข็ม ได้สวยมากเดี๋ยวขอพี่หมอทากันกันไว้ให้นะคะกันช้ำรอยเข็มนิดนึง
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
คุณเนยหันซ้ายหันขวาโชว์หน่อย
นี่ข้างซ้ายค่ะ ข้างขวา
ไม่เจ็บเลย ถ้าถ้าเต็มสิบน้องเนยบอกว่าแค่สองคะแนนเองนะคะจากสิบใช่
ไม่เจ็บเลย แค่สองหนึ่งจุดห้าด้วยซ้ำ
แล้วแล้วความฉ่ำวาวมีให้เท่าไหร่คะถ้าเต็มสิบเลย
ให้ร้อยได้ไหมคะ
<laughs> ร้อยเลยค่ะ ทุกคน
ให้ร้อย
สาวๆรอกันไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่มันมันใสจริงๆอ่ะ
เนี่ยนี่หมอก็ว่าต้องจิ้มตัวเองแล้วนะคะ ทนไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นงานเร่งด่วนมาก เพราะน้องบอกว่าเห็นน้องต้องบินแล้วก็ต้องทำงานนะคะ แล้วก็ใช้หน้าตลอดเลย จะมานั่งทาสกินแคร์หนึ่งชั่วโมง
ไม่ทัน
ทันไหมคะ ไม่ได้
ไม่ทันค่ะนี่วางกระจกไม่ได้เลย
ใช่
ชอบหน้าตัวเองตอนนี้
ใช่ใช่ มันจะดูเหมือนเราดูสุขภาพดีขึ้นมาด้วยเนาะ ข้อแตกต่างจากที่เราทำแบบพวก skin booster ทั่วไปอะค่ะ แล้วก็ skin booster เมื่อก่อนรอยมันจะช้ำเยอะกว่านี้นะคะ ตัวนี้คือหนึ่งไม่ช้ำไม่เจ็บไม่บวมไม่แดงหลังทำออกงานได้ ผิวจะดูแบบ look younger ขึ้นเรื่อยๆ สุขภาพผิวดีนะคะ วันนี้ก็คือประทับใจมากๆเลยเนาะ
มากค่ะสุดปัง
ได้ แล้วมีอะไรจะฝากทุกคนไหมวันนี้เรามาให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Vv Life Clinic เป็นกำลังใจให้คุณหมอซีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วยังไงก็ต้องเรียนเชิญน้องเนยมาใช้บริการต่อเนื่องนะ
มาแน่นอนคือ
รอบหน้าจะมากี่เดือนที
เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวเดือนหน้ามาอีกเพราะเดือนหน้าเรามีนัดทำยกกระชับกันเห็นบอกว่ามีอีกเครื่องนึงที่มาใหม่
อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ ลิปทิล่าแต่นี่หกเดือนแล้วนะที่ไม่ได้มา
ใช่อันนี้ก็น่าลอง ใช่นานแล้วจับเวลาอยู่
จับเวลาอยู่นะ ใช่ใช่
เดือนหน้าเรามีนัดกัน
ค่ะ เดือนหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกับน้องเนยนะคะ ในการทำเครื่องลิปทิล่ายกกระชับผิว
ค่ะ
แล้วก็น้องเนยบอกว่าจะเติมตัวชาแนลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนั้นก็ดีงานผิว
ใช่ค่ะ แต่เรายังมีอีกหลายอย่างเลย แต่ถ้ายังไงน้องเนยเข้ามารอบหน้าพี่หมอจัดให้ให้สวยเลย แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย
ได้เลย
กลับไปดูแลตัวเองง่ายขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันง่ายมากๆค่ะ ถ้ายังไงทุกคนชอบไลฟ์ของคุณหมอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะที่น้องเนยบอก แล้วยังไงคุณหมอจะมาไลฟ์กันบ่อยๆนะคะ ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องงานผิวฉ่ำวาวยกกระชับนะคะ เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ